สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธนินนิตย์ ลีรพันธ์กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของโรคกระดูกพรุนนะครับโรคกระดูกพรุนเนี่ยนับว่าเป็นโรคที่เราจะพบได้มากขึ้นเรื่อยๆในประเทศไทยนะครับเนื่องจากว่าประชากรเนี่ยมีอายุยืนยาวมากขึ้น โรคกระดูกพรุนคืออะไรครับลองดูนะฮะโรคกระดูกพรุนเนี่ยคือปัญหาคือกระดูกมันบางลงค่อยๆบางลงแล้วก็มีการโป่งเนี่ยรูปโมเดลตรงนี้ที่ท่านเห็นรูปอยู่ตรงนี้อันนี้คือกระดูกที่ปกติดีซึ่งกระดูกที่ปกติดีเนี่ยจะมีโครงสร้างที่มีการสานต่อเนื่องของเนื้อกระดูกกันอย่างสวยงามนะครับลองมาดูรูปอีกรูปหนึ่งนะครับเปรียบเทียบกันนะครับเนี่ยรูป ที่เห็นนี่คือคนไข้ที่มีโรคกระดูกพรุนกระดูกบางเนี่ยจะมีลักษณะของมวลกระดูกเนี่ยลดลงนะครับมวลกระดูกลดลงโครงสร้างของการต่อเนื่องของโครงสร้างกระดูกเนี่ยมีการขาดความต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้น ความสูงก็จะมีการลดลงนะครับถ้าเกิดเทียบกับโมเดล2รูปนี้ นะฮะเพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีโรคกระดูกพรุนก็คือว่ามีมวลกระดูกลดลงโครงสร้างภายในแย่ลงเพราะฉะนั้นปัญหาที่ตามมาในผู้สูงอายุก็คือว่าสำหรับคนไข้ที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนก็คือมีการเกิดกระดูกหัก กระดูกทรุดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่เราเห็นทั่วไปกระดูกหักส่วนใหญ่มักจะพบอยู่ด้วยกัน3ตำแหน่งด้วยกันนะครับอันนี้1ก็คือที่บริเวณของกระดูกสันหลังเวลาท่านเดินไปตามตลาดต่างๆเนี่ยท่านจะเห็นว่ากระดูกสันหลังเนี่ยของคนเนี่ยมีการโก่งโค้งงอแล้วก็มีการค่อมนะครับเกิดการค่อมหลังค่อมมากยิ่งขึ้นอันที่2คือกระดูกข้อมือหักนะเวลาอายุประมาณสัก 50-60 ปีไปล้มมาแล้วก็เอามือยันพื้นเนี่ยเกิดการหักของกระดูกข้อมือขึ้นนะครับอันที่3ก็คือว่าไปบางทีไปล้มในห้องน้ำก็เกิดการหักของกระดูกสะโพกได้นะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยกระดูกสะโพกหักเนี่ยคนไข้มักจะต้องมาที่โรงพยาบาล อย่าง ตลอดเวลาเพราะไม่สามารถจะหายเองได้และจะมีอาการปวดอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้น3กระดูกหักเนี่ย3เรื่องเนี่ยที่เป็นเรื่องที่พบบ่อยในคนไข้กระดูกพรุนส่วนใหญ่ปัญหากระดูกพรุนเนี่ยจะพบในผู้หญิงนะครับในเพศหญิงเนี่ยจะมากกว่าเพศชายมากเพราะว่าทำไมถึงพบในเพศหญิงเยอะเพราะว่าในเพศหญิงเนี่ยประจำเดือนเนี่ยซึ่งฮอร์โมนที่ทำให้มีประจำเดือนคือฮอร์โมนที่เรียกว่าเอสโตรเจนนะครับซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะหมดไปตอน เมื่อประจำเดือนหมดก็ทำให้ฮอร์โมนตรงนี้ลดปริมาณลงพอลดปริมาณลงฮอร์โมนตรงนี้จะทำหน้าที่ในการยับยั้งการทำลายกระดูกเพราะฉะนั้นเมื่อคนไข้เมื่อผู้หญิงหมดประจำเดือนก็จะมีการทำลายกระดูกมากขึ้น เมื่อมีการทำลายกระดูกมากขึ้นก็ทำให้มีโครงสร้างของกระดูกเนี่ยที่สูญเสียไปก็ทำให้มีความเสี่ยงในการที่จะเกิดกระดูกพรุนและผลที่ตามจากกระดูกพรุนก็คือเกิดการเกิดกระดูกหัก ถามว่าปัจจัยเสี่ยง ใครบ้างที่มีปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดโรคกระดูกพรุนนะครับอันที่1ก็คือประวัติในครอบครัวเลยครับ ท่านไหนก็ตามถ้าเกิดว่ามีมารดาของท่านเคยเป็นโรคกระดูกสะโพกหักมาก่อน ครอบครัวของท่านเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกพรุนตามมาได้อันนี้1นะครับ อันที่2ก็คือมีท่านที่เป็นโรคเกี่ยวกับโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นะครับหรือโรคไทรอยด์เป็นพิษนะครับ ก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคกระดูกพรุนได้นะครับปัจจัยที่3ก็คือท่านที่มีการใช้ยาสเตียรอยด์ โดยเฉพาะชนิดทานเป็นประจำ ยาสเตียรอยด์ที่ทานเป็นประจำนี้ก็คือเช่นยาที่ใช้ในการรักษาโรครูมาตอยด์เองนะครับหรือว่าใช้สเตียรอยด์เนี่ยรักษาโรคอื่นๆก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคกระดูกพรุนเนี่ยตามมาได้นะครับเพราะฉะนั้น ประวัตินอกจากนั้นก็จะมีประวัติเรื่องของการสูบบุหรี่การดื่มสุราที่มากนะครับก็จะทำให้เกิดมีความเสี่ยงในการเกิดโรคกระดูกพรุนได้นะครับงั้นปัจจัยเสี่ยงอย่างที่ว่ามาแล้วเนี่ยครับ อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคืออายุส่วนใหญ่ถ้าเกิดอายุมากกว่า65 ปีขึ้นไปเนี่ยท่านก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคกระดูกพรุนได้นะครับ งั้นปัจจัยเสี่ยงที่กล่าวมาแล้วเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดกระดูกพรุน ผล การเกิดกระดูกพรุนก็คือเกิดการหักของกระดูกตามมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านที่มีกระดูกหลังเนี่ยมีอาการปวดหลังหลังค่อยๆโก่งค่อมลงไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเสื้อมันยาวขึ้นหรือว่ากระโปรงเนี่ยยาวขึ้นนะครับก็เนื่องจากว่ากระดูกสันหลังเนี่ยมันทรุดตัวลงแล้วก็ทำให้เกิดหลังโก่งหลังค่อมนะฮะบางครั้งเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าเอ๊ะอึดอัดหายใจลำบากบางครั้งเนี่ยท่านจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันกินทานอาหารเสร็จแล้วมันท้องมันย่อยไม่ได้ไม่ค่อยดีก็สาเหตุเนื่องมาจากว่ามันมีการเกิดกระดูกพรุนกระดูกยุบทำให้ช่องทรวงอกและช่องท้องเนี่ยการขยายตัวได้ไม่ดีช่องท้องหดลงก็ทำให้เกิดการย่อยอาหารได้ไม่ดี ช่องทรวงอกหดลงก็ทำให้การหายใจได้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ ปัญหาที่ตามมาอีกอย่างนึงคือเรื่องของการเกิดกระดูกสะโพกหักกระดูกสะโพกหักเนี่ยนับว่าเป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้น มากแล้วก็มีผลต่อ คนไข้ทำให้อัตราการเสียชีวิตหลังจากที่เกิดการหักของกระดูกสะโพกเนี่ยสูงนะครับ จากงานวิจัยของที่คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเราพบว่า ทำโดยอาจารย์สัตยาและอาจารย์สมพันธ์เนี่ยท่านพบว่ามีการ อัตราการเสียชีวิตใน1ปีแรกเนี่ยสูงถึง 18% หมายความว่า100รายที่เกิดกระดูกสะโพกหักใน1ปีแรกเนี่ย18รายเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นโรคกระดูกสะโพกหักปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ 1 มีการสูญเสียชีวิตมีโอกาสเสียชีวิตมากขึ้นอันที่2คือมีอัตราการเจ็บป่วยมากขึ้นนะครับการรักษาปัจจุบันสำหรับเรื่องของโรคกระดูกสะโพกหักเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดในการรักษากระดูกสะโพกหักก็คือการผ่าตัดนะครับซึ่งจากงานวิจัยเหมือนกันนะครับพบว่าการผ่าตัดเนี่ยลดอัตราการเสียชีวิตมากกว่ากลุ่มที่ไม่ผ่าตัดถึง3เท่านะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ไม่ผ่าตัดเนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตจะสูงกว่ากลุ่มที่ผ่าตัดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านมีญาติหรือว่าผู้ป่วยเนี่ยเกิดกระดูกสะโพกหักเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะรักษาด้วยการผ่าตัดนะครับถ้าเกิดไม่มีข้อห้ามอื่นเช่นท่านที่เคยมีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของ หัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบตันแล้วก็เป็นหัวใจวายมาก่อนภายใน6เดือนนะครับที่ก่อนเกิดกระดูกสะโพกหักนะครับอันนี้เป็นข้อห้ามนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีข้อห้ามอื่นใดเนี่ยการรักษากระดูกสะโพกหักเนี่ยก็คือการผ่าตัดจะได้ผลดีที่สุด หลังจากเราจะมีวิธีทราบอย่างไรว่าการเกิดกระดูก มีจะเป็นกระดูกพรุนหรือเปล่าหรือว่าจะมีกระดูกหักและจะรักษาอย่างไรนะครับอันที่1คือท่านจะทราบกระดูกพรุนเนี่ยคือมีข้อบ่งชี้ว่าการตรวจวัดความหนาแน่นกระดูกนะครับการตรวจวัดความหนาแน่นกระดูกเนี่ยสามารถทำได้นะครับโดยใช้เครื่องใหญ่นะครับที่เรียกว่าเครื่องตรวจวัดความหนาแน่นกระดูก ปัจจุบันเนี่ย ที่จะวัดเนี่ยมีอยู่2ตำแหน่งด้วยกันนะครับอันที่1ก็คือตำแหน่งของบริเวณกระดูกสันหลัง อันที่2คือตำแหน่งบริเวณของกระดูกสะโพกนะครับอย่างที่เวลาไปวัดท่านไปวัดตามร้านขายยาต่างๆหรือว่าเครื่องที่เอามือไปสอดไว้แล้วก็วัดมวลกระดูกออกมาหรือว่าเครื่องที่เอาเท้าไปเหยียบแล้ววัดออกมานั้นไม่สามารถจะนำมาวินิจฉัยในเรื่องของกระดูกพรุนได้นะครับไม่สามารถเอามาใช้ได้นะครับตรงนั้นจะไม่สามารถจะวินิจฉัยกระดูกพรุนได้การจะวินิจฉัยได้ต้องใช้เครื่องใหญ่เท่านั้นนะครับที่ตามที่โรงพยาบาลต่างๆที่มีนะครับการวัดจะวัดอยู่2จุดนะอย่างที่บอกก็คือ1กระดูกสันหลังและ2ก็คือบริเวณของกระดูกสะโพก ข้อบ่งชี้ในการวัดก็คือ1ท่านที่มีอายุมากกว่า65ปีขึ้นไปนะครับเพศหญิงอายุ65ปีขึ้นไปก็แนะนำวัดมวลกระดูกอันที่2ในเพศหญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้วแต่ว่ามีประวัติว่าครอบครัวของท่านเนี่ยโดยเฉพาะแม่เนี่ยเคยมีกระดูกสะโพกหักมาก่อนนะครับหรือว่าอันที่3ท่านเคยมีกระดูกหักง่ายนะครับเช่นหลังจากอายุ40ปีไปแล้วเนี่ยเป็นล้มมาหกล้มมานิดนึงแล้วก็เอามือยันพื้นกระดูกข้อมือหักหรือว่าเป็นล้มมากระดูกขาหักสะโพกหักเนี่ยก็แนะนำว่าน่าจะตรวจวัดมวลกระดูกนะครับหรือว่าอันที่3ก็คือกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรครูมาตอยด์นะครับ หรือคนไข้ที่จำเป็นจะต้องได้รับยาสเตียรอยด์เป็นประจำเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องตรวจวัดมวลกระดูกนะครับ เพื่อจะได้ประเมินว่าสภาพกระดูกของท่านตอนนั้น มันมีความบางมากน้อยเพียงใดบ้างเพราะว่าท่านมีความเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคกระดูกพรุนนะครับหลังจากที่เกิดวินิจฉัยแล้วว่าท่านมีโรคกระดูกพรุนเนี่ยการตัดสินใจที่จะรักษาหรือไม่รักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าท่านมีปัจจัยเสี่ยงมากน้อยเพียงใดบางครั้งเนี่ยถึงแม้เราจะไปตรวจวัดมวลกระดูกแล้วได้ติดลบ 2.5 นะฮะซึ่งถ้าเกิดเราวินิจฉัยว่าเป็นกระดูกพรุนแล้วเนี่ยการจะให้การรักษาเนี่ยคงจะขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่ท่านมีเพราะว่าการรักษากระดูกพรุนเนี่ยวัตถุประสงค์ในการรักษาคือเพื่อ ป้องกันนะหรือว่าลดอุบัติการในการเกิดกระดูกหักในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการลดการเกิดอุบัติการในการเกิดกระดูกหักในอนาคตเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นการลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นอยู่นะครับ ถามว่าอันนี้1แคลเซียมจำเป็นต้องทานไหมแคลเซียมมีความจำเป็นที่จะต้องรับประทานนะครับก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยรับประทานอาหารกันทั่วไปเนี่ยคนไทยเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยจะได้แคลเซียมเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยประมาณ300มิลลิกรัมต่อวัน แต่ความต้องการของแคลเซียมในคนไทยเนี่ยประมาณ 1,000 มิลลิกรัมต่อวันเพราะฉะนั้นจากที่เรารับประทาน 300-400 มิลลิกรัมต่อวันที่เราได้เนี่ยก็อาจจะเสริมถ้าเกิดในผู้สูงอายุเนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับว่าอาจจะรับประทานแคลเซียมเสริมเนี่ยวันละเม็ดวันละ1เม็ดก็เพียงพอนะครับ บางท่านบอกว่าไปทานนมไปทานอะไรจะช่วยไหมทานนมก็ได้นะครับนมกล่องหนึ่งเนี่ยประมาณ250ซีซีเนี่ยก็จะมีแคลเซียมเนี่ยประมาณ200มิลลิกรัมแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านมีน้ำหนักเยอะมีโรคข้อเข่าเสื่อมอีกทานนมอีกก็จะทำให้น้ำหนักของท่านเนี่ยขึ้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะแนะนำก็คือ ทานแคลเซียมเนี่ยวันละ1เม็ดได้ อันที่2คือวิตามินดี วิตามินดีที่แนะนำให้ท่านทานก็คือจะเป็นประเภทแบบวิตามินดีที่ ทานประมาณเป็นรูปวิตามินดีเนี่ยนะครับประมาณ 20,000 international unit เนี่ยก็คือทานอาทิตย์ละ1สัปดาห์ละ1เม็ดก็น่าจะเพียงพอนะครับ งั้นแคลเซียมวิตามินดีเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยเป็นอาหารสำหรับกระดูกไม่ถือว่าเป็นการรักษาโรคกระดูกพรุนสำหรับการรักษาโรคกระดูกพรุนเนี่ยยาที่ใช้ในการรักษาโรคกระดูกพรุนเนี่ยจะมียาอยู่2กลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มที่1ก็คือเป็นยาที่กระตุ้นการสร้างกระดูกนะครับกระตุ้นการสร้างกระดูกก็คือฉีดเข้าใต้ผิวหนังเนี่ยทุกวันนะครับยานี้เหมาะสมสำหรับผู้ที่เป็นโรคกระดูกพรุนมีการหักของกระดูกเนี่ยหลายๆตำแหน่งมากๆเลยถือว่าเป็นกระดูกพรุนแบบรุนแรงมากนะครับก็จะใช้ยากลุ่มนี้ซึ่งค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงนะครับอันที่2ก็คือเป็นยาที่ยับยั้งการทำลายกระดูกนะครับซึ่งยายับยั้งการทำลายกระดูกเนี่ยก็จะมีหลายชนิดที่ใช้ในท้องตลาดนะครับก็คือ รับประทานอาทิตย์ละเม็ดเดือนละเม็ดหรือว่าฉีดปีละครั้งนะครับก็สามารถใช้ในการรักษากระดูกได้ซึ่งการรักษาแต่ละประเภทหรือว่าแต่ละอย่างเนี่ยคงจะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของผู้ป่วยในแต่ละรายและก็ดุลยพินิจของแพทย์ในแต่ละท่านครับสำหรับกระดูกพรุนวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ